ผมปลูกอ้อย ผมได้ฉีดปุ๋ยทางใบเข้แดงฟาสชาร์จกับไวเลอร์นิกครับ อ้อยพาอ้อยโตเร็วเขียว ลำใหญ่ครับ แตกกอดี ทนแล้ง แล้วก็ยาวด้วยครับ สวัสดีครับ ผมเป็นเกษตรกรชาวไร่อ้อย ผมชื่อเชน มึมทศครับ
อยู่บ้านอะไรครับ
อยู่บ้านตะเคียน ตำบลตะเคียน อำเภอด่านทดครับ หลังจากผมปลูกอ้อย ผมได้ฉีดปุ๋ยทางใบเข้แดงฟาสชาร์จกับไวเลอร์นิกครับ อ้อยพาอ้อยโตเร็ว เขียว ลำใหญ่ครับ แตกกอดี ทนแล้ง แล้วก็ยาวด้วยครับ
ครับ ไหนพี่ลองพาผมไปดูหน่อยครับ นี่นะครับ
ดูได้เลยครับ
อืม
มันยาวแบบ เป็นปุ๋ยทางใบของเข้แดงครับฟาสชาร์จกับไวเลอร์นิกครับ ลำอ้อย ยาวแล้วก็โตครับ แตกกอใหญ่ครับ
อันนี้ฉีดประมาณกี่เดือนแล้วพี่เนี่ย
ผม ผมฉีดมาได้ สามเดือนแล้วครับ ผมฉีดไป
อืม
สามครั้งครับ
อืม ครับผม
เห็นคาตาเลยมันเขียวแล้วก็โตเร็วครับ ลำอ้อยใหญ่โตเร็วแตกกอครับ
ใบใบเป็นยังไงบ้างพี่
ใบจะเขียวเลยครับพอฉีดถูกปุ๋ยเข้แดงเข้าไปใบมันจะเขียวปัดไปเลยครับ
อืม ใบเขียวหนาเนาะ
แล้วก็หนาแตกกอ
ครับ
ใหญ่ครับ
พี่ความพึงพอใจเป็นยังไงบ้างครับ
ผมภูมิใจมากครับ ได้ใช้เข้แดงปุ๋ยทางใบฟาสชาร์จกับไวเลอร์นิกครับ ของก็ดีจริงๆครับ
มีคนมาสอบถามบ้างไหมครับ
มีคนชาวไร่ข้างๆกันเขาก็ถามว่าทำยังไงอ้อยถึงเขียว ผมก็บอกเขาว่าผมฉีดปุ๋ยทางใบไปเข้แดงกับฟาสชาร์จกับไวเลอร์นิกครับ เป็นปุ๋ยทางใบครับ อ้อยตรงข้ามกันนะครับ ดูได้เลยครับ อ้อยที่ว่าไม่ฉีดครับ ของผมฉีดเข้แดงกับฟาสชาร์จกับไวเลอร์นิกครับ มันจะแตกต่างกันเลยครับ ตรงข้ามทางกัน เจ้านี้เขาไม่ได้ฉีดครับ
อืม อันนี้ปลูกก่อนหรือปลูกหลังพี่นะครับ
อันนี้ปลูกก่อนครับ อ้อยนี่ปลูกก่อนครับ แต่เขาไม่ได้ฉีดเข้แดงของฟาสครับ ปุ๋ยทางใบครับ แต่ของผมฉีดครับ อ้อยอยู่แค่คนละฟากทางกันนี่ครับ มันจะแตกต่างกันอย่างไรเลยครับ
นี่นะครับ ไม่ได้ฉีดปลูกก่อนด้วยนะครับ
ใช่ครับ